ครับ ก็จะมาอธิบายคำสั่งในอธิบายการทำงานของคำสั่ง compare นะครับ คำสั่ง compare จะเป็นการเปรียบเทียบค่าของข้อมูล 2 ตัว โดยจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงค่าของตัวที่ถูกดำเนินการ อย่างเช่น โดยคำสั่งที่ผ่านๆมาเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงค่าที่ผลลัพธ์ที่ได้กลับไปเก็บในตัว register สักตัวใดตัวหนึ่งที่ถูกดำเนินการ แต่อันเนี้ยจะไม่ส่งผลต่อ ก็คือจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงค่าใน register แต่จะส่งผลต่อพวกสถานะของ flag แทน สถานะของ flag ก็จะเช่นพวก zero flag sign flag carry flag overflow flag โดยสถานะของ flag เนี่ยจะถูกตั้งค่าตามผลลัพธ์ของการลบกันก็คือการเปรียบเทียบของค่าทั้งสอง ก็มาดูตัวอย่างแรก ตัวคำสั่งแรกที่เป็น compare R 1กับ R 2 โดยการทำงานของคำสั่งแรกเนี่ย จะเป็นการลบค่าที่อยู่ใน R 2เนี่ยออกจากตัว R1 ค่าเขียนออกมามันจะเป็น R1 ลบกับ R 2 แล้วค่าที่อยู่ใน R1 กับ R2 เนี่ยจะไม่เปลี่ยนแปลง แต่สถานะของ flag จะถูกตั้งค่าตามผลลัพธ์ของการลบของทั้งสอง มาดูตัวอย่างก็ถ้าค่า R1 เท่ากับ 4AH และค่า R2 เท่ากับ 4AH เมื่อเอา 2 ค่านี้เนี่ยมาลบกันก็จะเท่ากับ 0 0 เนี่ยก็จะเป็นผลลัพธ์อันเนี้ยเป็น 0 จะส่งผลต่อสถานะของ flag ก็มาดูว่า flag ไหนเนี่ยส่งผลต่อ flag ไหน อย่างไอเนี้ยผลลัพธ์เป็น 0 จะส่งผลต่อ zero flag zero flag เนี่ยจะถูกตั้งให้กลายเป็น 1 เพราะว่า R1 กับ R2 เนี่ยลบกันเท่ากับ 0 แล้วก็มันก็จะสามารถใช้คำสั่งต่อได้ก็เป็นพวกคำสั่ง JE ใช้เพื่อกระโดดข้ามไปยังส่วนอื่นของโค้ด ตัว compare เนี่ย มันจะมักจะถูกตามด้วยคำสั่งที่แบบมีเงื่อนไข เช่นพวก JE JNE JG JL อะไรพวกนี้ครับ เพื่อควบคุมทิศทางของการทำงานของโปรแกรมตามผลลัพธ์ของการเปรียบเทียบ อย่างอันเนี้ยเราสามารถใช้ A J ตัว JE ได้ เพราะว่าเราจะสามารถกระโดดไปยังโค้ดส่วนอื่นได้ มาดูตัว compare R1 กับ 55h มันก็ทำเหมือนในคำสั่งที่แล้วเลยครับ ก็คือเอา R1 เนี่ยลบกับ R2 ก็คือเปรียบเทียบกัน ก็คือลบ 55 ลบค่าของ 55h เนี่ยออกจาก register 1 R1 ก็เขียนผิด ต้องเขียนแบบนี้ R1 ลบกับ 55h แล้วค่า R1 จะไม่เปลี่ยนแปลงแต่สถานะของ flag จะถูกตั้งค่าตามผลลัพธ์ของการลบ สมมุติว่า R1 เนี่ยมีค่าเท่ากับ 60h แล้วกันนะครับ เมื่อเอาไปลบกับไอตัว 55h เนี่ย มันจะได้เป็น เขียนแบบนี้ดีกว่า โอเค มันก็จะได้เป็นตัว 0bh ที่เป็นค่าบวก สถานะของ flag ก็จะเปลี่ยนตามผลของตัวนี้ สองตัวนี้ที่ลบกัน ที่เปรียบเทียบค่ากัน อย่างอันนี้ผลตอบรับเป็นบวกและไม่เป็นศูนย์ก็จะส่งผลต่อตัว zero flag ตัว sign flag sign flag เนี่ยจะเป็นศูนย์เพราะว่าไอ้สองตัวเนี้ยลบกันแล้วมันไม่ใช่ศูนย์มันก็เลยเป็นศูนย์ส่วน sign flag เนี่ยก็จะเท่ากับศูนย์เหมือนกัน เพราะว่าผลลัพธ์มันเป็นบวก แต่ถ้าเป็นลบผลลัพธ์มันจะเป็นหนึ่งก็ต่อมาก็ใช้คำสั่งต่อได้ก็เช่นพวก jg jg ก็ใช้เพื่อตรวจสอบค่าใน R1 ว่ามากกว่า 55h หรือไม่ ต่อมาเป็น compare R1 กับตัวหน่วยความจำณตำแหน่ง 1234h ก็ทำเหมือนข้อที่ผ่านมาเลย ก็คือลบค่าที่อยู่ใน 1234h เนี่ยออกจาก R1 อย่างเช่นอ๋อใช่ แล้วค่าที่อยู่ใน R1 แล้วก็หน่วยความจำที่ 1234h เนี่ยจะไม่เปลี่ยนแปลงแล้วก็สถานะของ flag จะถูกตั้งค่าตามผลลัพธ์ ก็มายกตัวอย่าง อย่างเช่น R1 เท่ากับ 30h ตัวค่าที่อยู่ใน 1234h เนี่ย เท่ากับ 45h แล้วกันนะครับ เมื่อเอาสองค่านี้เนี่ยมาลบกัน ก็จะได้เป็นค่าติดลบค่าหนึ่ง มันก็จะส่งผลต่อตัว ส่งผลยังไงก็ไปดูได้นะครับ อย่างนี้ก็เป็นลบ zero flag จะเป็นศูนย์ เพราะว่ามันลบกันแล้วมันได้ค่าอะไรสักอย่างนี่แหละที่มันติดลบ มันไม่ใช่0มันก็เลยเท่ากับ0ส่วนตัว sign flag จะเท่ากับ 1 เพราะว่ามันลบกันแล้วได้เป็นติดลบ ผลลัพธ์มันได้เป็นติดลบก็เลยเป็น 1 ส่วน CF จะเท่ากับ 1 เพราะว่าเกิดการยืมกันเกิดขึ้น ตัว carry flag เนี่ยมันจะเท่ากับ 1 เมื่อมีการยืม การยืมเนี่ยจะเกิดในกรณีก็ต่อเมื่อตัวที่ถูกลบค่าออกมันมีค่าน้อยกว่าตัวที่ดำเนินการมา อย่างไอ้นี่ก็คือ R1 เนี่ยมีค่าน้อยกว่าตัวที่เก็บอยู่ใน 1 2 3 4 มันก็เลยได้ค่าเป็นติดลบ พอได้ค่าเป็นติดลบ เราก็รู้ว่ามันเกิดการยืมเกิดขึ้น CF ก็เลยกลายเป็น 1 ด้วย เพราะมันมีการยืม ต่อมาก็เป็นคำสั่ง compare 1 2 ค่าที่อยู่ใน 1 2 3 4 h กับ r1 โดยการทำงานก็มาดูว่าค่าไอ้ที่อยู่ในเนี้ยมีค่าเป็นเท่าไหร่ แล้วก็จากนั้นจะนำค่า r1 เนี่ยมาลบออกจากหน่วยความจำไอ้ 1 2 3 4 h แล้วก็ค่าทั้งสองจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงสถานะของ flag ก็จะตั้งค่าตามผล สมมติว่ามีค่าที่อยู่ใน 1 2 3 4 h เนี่ยมีค่าเป็น 90 h แล้วก็ r1 มีค่าเป็น 70 h เมื่อเอามาเปรียบเทียบก็จะได้เป็น 90 h ลบกับ 70 h ก็จะเท่ากับ 20 h ที่เป็นค่าบวก สถานะของ flag zero flag ก็จะเท่ากับ 0 เพราะว่ามันลบกันแล้วมันไม่ใช่ 0 เปรียบเทียบกันมันไม่ใช่ 0 sign flag ก็จะเท่ากับ 0 เหมือนกัน เพราะว่ามันได้ค่าเป็นบวก ครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับคำสั่งของ compare